จบฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง เฮาสิมาเก็บเฟืองไปขายค่ะบัดนี้ อัดเฟืองขายค่ะ อัดเฟืองขายต่อบาดนี้เฮา เก็บเฟืองในไฮ่ในนาบาดนี้ หลังจากเฮาหมดฤดูการเก็บเกี่ยว อัดเฟืองไว้ย้ายเต็มหน้าอยู่ค่ะบาดนี้มาหา เก็บเฟืองไปขายบาน พอน้องฟันเป็นผู้แบกฟันเป็นผู้คืน ผู้เก็บคนเฟืองคืน ทีมงานหมีน้อยรถเกี่ยว จบจากฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว เก็บคนเฟืองขายบานนี้ เอารถหกล้อมาขึ้นใจเอาเลยเนาะ มันจะง่าย หน้ากับเขาได้อยู่แหงดีอยู่
ไปต้องการติดต่อได้
ผู้ใดต้องการเฟืองติดต่อได้เลยเด้อค่ะ4 คน 100 <laughs> พร้อมส่ง <laughs> เฟืองก็งามอยู่ค่ะ เฟืองข้าวเจ้างัวกินดี เฟืองข้าวเหนียวงัวจังบ่ค่อยมักปานใด มื้อนี้ได้ลูกชายมาซอย แม่นสิแล้งหรือสิฝนตกบูมื้อแลงนี่ แข็งแรงก็แม่อยู่ก็ บ่อยากซอยงานเด้ แล้วบางแข็งแรงก็แม่อยู่ ไผต้องการเฟืองทักมาได้เด้อค่ะ <laughs> ขึ้นไปเลี้ยงติล่ะลูก โจมขึ้นไปทั้งเทิงเลี้ยงคือแม่เลี้ยง เลี้ยงเฮี้ยงเฮี้ยง มันเป็นแถวเป็นแถวหาแถว
ปีนี้รถสุดท้ายแล้ว
รถสุดท้ายแล้วเด้ ปีนี้ได้จักเที่ยวฮะ500 คนนี่ได้เนาะติด จมกดเฟื่องก็บ่ขึ้นโอ้ย มันไปแบกกระสอบเขาให้กระเจ้าคือแข็งแรงอยู่เขาว่าแบกกระสอบหนึงก็แบกขึ้นเขาว่า หัดทำงานเถอะตัว ใหญ่พอแห้งเหรอ บ่หัดเฮ็ดมันสิเป็นบ่น้อ ใหญ่แล้วก็ซอยพ่อซอยแม่เบามือเบาตีนเถอะตัว แดดอ่อนๆพอดี ตะเวนพอขึ้นเฟื่องมวนๆนี่ ตะเวน